The Family Buddy of your life.
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังที่รักทุกท่านนะคะ ต้อนรับเข้าสู่รายการ Mom Gen ทู ค่ะ ดิฉันสวงมนต์สิทธิสมานนะคะ เราจะเจอกันเป็นประจำผ่านทาง The Family Podcast นะคะ เรื่องราวดีๆที่อยากจะมาชวนพูดคุยนะคะ มีหลากหลายประเด็นนะคะ สำหรับคนเป็นพ่อแม่นะคะ ที่เราจะมาร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ไปพร้อมๆกันค่ะ เพราะว่าก็ไม่เคยมีใครเคยเป็นพ่อแม่มืออาชีพกันมาก่อนนะคะ ทุกคนล้วนแล้วแต่เป็นพ่อแม่ที่ต้องเรียนรู้ไปพร้อมๆกับลูก เติบโตไปพร้อมๆกับวัยของลูกนะคะ แล้วก็แน่นอนค่ะ ก็ทุกๆครอบครัวก็จะมีผู้ใหญ่ในบ้านนะคะ มีพ่อแม่ปู่ย่าตายายที่จะต้องอยู่แล้วก็เรียนรู้ร่วมกัน ไม่ว่าจะอยู่ในครอบครัวเดียวกัน หรือว่าอยู่กันคนละบ้านเนาะ นะ แต่ว่าความเป็นครอบครัวเนี่ยนะ มันก็สามารถที่จะสื่อสารกัน เจอเจอกันนะคะ มีส่วนต่อการ เอ่อ หล่อหลอมบ่มเพาะคนในครอบครัวให้เติบโตมาเป็นอย่างไรนะคะ วันนี้ประเด็นที่จะชวนพูดคุยเนี่ยต้องถือว่าเป็นประเด็นร้อนเนาะ เป็นกระแสร้อน ไม่ใช่เรื่องใหม่ค่ะ แต่ว่าเป็นเรื่องที่ถูกหยิบยกนำมาพูดถึงอีกครั้งหนึ่งนะคะว่า เด็กนักเรียนควรใส่เครื่องแบบหรือเปล่านะคะ หลังจากที่มีข้อเรียกร้องเนาะ นะ จากเด็กๆเอง เด็กรุ่นนี้ก็จะบางกลุ่มนะคะ ดิฉันคิดว่าไม่ได้หมายถึงว่าโดยภาพรวมทั้งหมด แต่ว่ามันมีกระแสร้อนที่ออกมาตั้งคำถามกับผู้ใหญ่ในสังคมนะคะ จากเสียงของเด็กว่าเครื่องแบบนักเรียนสำหรับเด็กยุคนี้เนี่ยยังมีความจำเป็นหรือเปล่า นะ จริงๆแล้วเนี่ยหลายประเทศทั่วโลกก็มีทั้งประเทศที่นักเรียนสวมเครื่องแบบนะคะ แล้วก็มีทั้งไม่สวมเครื่องแบบ ซึ่งแต่ละประเทศก็มีบริบทแล้วก็เหตุผลที่แตกต่างกันไป นะคะ คือไม่จำเป็นเลยที่เราต้องไปเลียนแบบประเทศใดๆประเทศหนึ่ง นะคะ เราสามารถที่จะ เอ่อ เลือกได้อะนะ ดิฉันคิดว่าเราสามารถที่จะเลือกในแบบที่เหมาะกับบ้านเราได้นะ ไม่จำเป็นที่จะต้องเหมือนกันนะ นะ จะยกตัวอย่างให้เห็นนะในความหลากหลายของประเทศต่างๆนะ อย่างประเทศญี่ปุ่นอย่างเงี้ย นะ เครื่องแบบนักเรียน เขาถือว่า มีความสำคัญมาก นะ ถือว่าเป็นการสั่งสมเยาวชนให้พร้อมต่อการเป็นส่วนหนึ่งของวินัยในสังคม นะ แล้วก็ มีการปรับตัวเหมือนกันค่ะนะโรงเรียนบางแห่ง ระดับมัธยมต้นในจังหวัดชิบะ นะก็มีการเรียกร้องเหมือนกันแต่ว่าจะเป็นการเรียกร้องที่เขาสนับสนุนนักเรียนที่เป็น แอล จี บี ที นะคะก็กลุ่ม แอล จี บี ที เขาก็ออกมาเรียกร้อง นะคะว่า เขาก็อยากมีอิสระในการเลือกที่จะสวมกระโปรงหรือว่ากางเกงก็ได้ นะอันเนี้ยเขาอนุญาตนะก็คือว่า ในกลุ่มเด็ก แอล จี บี ที ก็ถือว่าให้อิสระในการเลือกนะจะเลือกผูกเนคไทหรือจะเลือกติดริบบิ้นนะจะสวมกระโปรงจะใส่กางเกงเนี่ยเขาถือว่าอันเนี้ย นะให้เลือกได้ นะคะ ในประเทศเกาหลีใต้นะคะโรงเรียน ในระดับประถมศึกษานะคะยกเว้นโรงเรียนเอกชนบางแห่งนะคะก็จะไม่มีเครื่องแบบนักเรียน นะคะแต่ว่าถ้าเป็นโรงเรียนในระดับในภาครัฐเนี่ยเขาก็ยังสวมเครื่องแบบกันอยู่ นะคะก็ก็จะถูกกำหนดให้ใส่อย่างเคร่งครัด <laughs> นะแต่ว่าเขาไปเริ่มเน้นตั้งแต่มัธยมศึกษาตอนต้นขึ้นไป นะตอนเด็กๆก็ไม่ได้เน้นมาก นะคะแล้วก็ยังไปรเวทได้ ส่วนประเทศอินเดียเนี่ยอันนี้เขาถือว่ามันเป็นสิ่งจำเป็นนะนะคะในการที่จะลดความแตกต่างระหว่างชนชั้นในโรงเรียนนะเพราะเขายังมีความเชื่ออยู่ค่ะว่าเครื่องแบบที่แสดงสถานภาพการเป็นนักเรียนเนี่ยมันเป็นสิ่งจำเป็น นะคะแล้วก็มันเป็นประโยชน์ต่อความปลอดภัยของตัวนักเรียนเองด้วยนะคะ ในขณะที่ในนิวซีแลนด์นะคะนิวซีแลนด์เนี่ยมีโรงเรียนบางแห่งอนุญาตให้เด็กๆเลือกใส่ยูนิฟอร์ม นะจะใส่ของผู้ชายก็ได้หรือว่าหญิงก็ได้ นะเขาสนับสนุนความหลากหลายทางเพศค่ะแล้วก็มีเครื่องแบบให้นักเรียนชายแล้วก็นักเรียนหญิงเนี่ยเลือกสวมใส่หลายประเภทนะคะประเภทมีขาสั้นนะคะกางเกงขาสั้นกางเกงสามส่วนนะคะมีกระโปรงกางเกงขายาวกางเกงขาบาน นะคะก็มีให้เลือกหลากหลาย นะส่วนประเทศที่ไม่เห็นด้วยกับการใส่ชุดนักเรียนก็มีนะคะคือทั้งกลุ่มที่แบบชุดนักเรียนมันมีความจำเป็นนะยังไงก็ควรจะต้องใส่แต่ว่าประเทศที่เขาคิดว่าไม่จำเป็นน่ะ นะถือว่าเป็นการละเมิดสิทธิเสรีภาพในการแสดงออก นะแล้วก็มันเป็นการละเมิดสิทธิของนักเรียนนะคะก็ก็มีวิธีคิดในลักษณะแบบนี้นะ การไม่สวมใส่ชุดนักเรียนก็ไม่มีผลต่อคุณภาพการศึกษานะอันนี้เป็นวิธีคิดของประเทศฝรั่งเศส นะคะอันนี้เขาก็ชัดเจน นะคะเพราะเขาเชื่อว่าความอิสระเสรีภาพของคนในชาติเนี่ยเหนือสิ่งอื่นใดนะคะแล้วก็ยังมีอีกหลายประเทศนะคะที่เคยมีการบังคับใช้เครื่องแบบนะแต่ว่าคือสุดท้ายก็ยกเลิกการใช้เครื่องแบบไปในภายหลัง นะคะก็มี นะดิฉันหยิบยก เรื่องพวกนี้มาเล่าให้ฟังเพื่อที่จะให้คุณผู้ฟังได้เห็นนะว่าประเทศต่างๆเนี่ยเขาก็เขาก็มีบริบทนะคะมีวิถีมีทัศนคติมีค่านิยมมีขนบธรรมเนียมประเพณีนะคะแล้วก็รวมไปถึงอยากให้สะท้อนด้วยแหละว่าประเทศต่างๆเขาก็ เขาก็ อยู่ที่ว่านะอยู่ที่ว่าเขาวางบริบท ยังไงต่อสังคมของเขา เขามองว่าเครื่องแบบนักเรียนเนี่ยเขามองในบริบทไหนถ้ามองเรื่องของความปลอดภัย นะก็เรื่องหนึ่งเรื่องของวินัยก็เรื่องหนึ่งเนี่ยถ้ามองไปจับเรื่องสิทธิเสรีภาพนะ อิสระต้องการเสรีภาพเหนือสิ่งอื่นใดมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง นะทีนี้พอหันมาบ้านเราเนี่ยก็ต้องยอมรับนะคะว่าแล้วเราจะเอายังไง นะคะ ในที่นี้เนี่ย ด้วยความที่สถานการณ์ร้อนๆแบบนี้ดิฉันไม่ได้ มาขอพูดถึงเรื่องเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยเพียงแต่ว่าต้องการจะมาสะท้อนให้เห็น นะคะว่าประเทศอื่นๆเขาเป็นยังไง นะแต่ก็มีข้อสังเกตที่อยากจะร่วมสะท้อนด้วยเหมือนกัน นะว่า จริงๆ เรายังคงวนเวียนถกประเด็น เรื่องนี้ นะดิฉันใช้คำว่าเปลือกแล้วกันมากกว่าที่แก่นหรือว่าตัวเนื้อหาหรือแม้กระทั่งแนวคิดในเรื่องการศึกษามาโดยตลอด นะคือ เราพูดถึงเรื่องของเครื่องแบบพูดถึงเรื่องของทรงผมเนี่ยมันถกกันมาหลายครั้งแล้วอะ ถกมาตั้งแต่เมื่อดิฉันยังอ้อๆ <laughs> คุณผู้ฟังยังเป็นนักเรียนอยู่อะนะในยุคสมัยดิฉันเองเรื่องทรงผมเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เรื่องใหญ่มากนะในโรงเรียนเนี่ย นะถ้าตัดผิดทรงนี่มันโอ้มันเป็นเรื่องมากอะนะคือถ้าในโดยความเห็นส่วนตัวดิฉันว่าเราสังคมไทยยังวนเวียนอยู่กับประเด็นนี้อยู่อะถกกันประเด็นเปลือก นะมากกว่าประเด็นของเนื้อหา นะคะคือถ้ามีการแก้ปัญหาอย่างจริงจังแล้วก็ชัดเจนด้วยการเอา สาระเรื่องการศึกษานะคะที่มันตอบโจทย์สภาพสังคม นะสภาพของโลกปัจจุบันแล้วก็เหมาะกับยุคสมัยนี้ได้เนี่ยบางทีการไปโรงเรียนของเด็กนักเรียนมันก็ มันก็จะหลุดจากแค่เปลือกไงแล้วก็ทะลุไปถึงว่าไปโรงเรียนทำไมเรียนเพื่ออะไรแล้วนะคะเราก็รู้ว่าตัวเองอยากเรียนอะไร ดิฉันอยากได้อย่างนี้มากกว่า นะคือให้เขาอยากไปโรงเรียนจะแต่งชุดอะไรแต่ว่าเขารู้ว่า ไปทำไม ไปเรียนเพื่ออะไร แล้วก็รู้ความถนัดของตัวเองทำไมต้องอยากเรียนเรียนแล้วเป้าหมายคืออะไร นะคะ ใน ศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดที่เราพูดกันถึงมาเนี่ย นะมันควรจะมีทักษะอะไรบ้างเนี่ยดิฉันว่า อยากให้ถกตรงนี้ มากกว่า นะคะแต่ว่าก็เอาละเข้าใจได้นะคะแล้วยิ่งตอนนี้มันเป็นประเด็นร้อนด้วย นะงั้นก็เข้าใจได้ นะคะ ทีนี้พอเราเห็นว่า ตอนเนี้ยมันเกิดปัญหาขึ้นมาแล้วล่ะ นะดิฉันว่า บางทีก็เป็นเรื่องที่ผู้ใหญ่ก็ต้องพยายามมองด้วยว่าปัญหาอยู่ตรงไหน นะคะเพื่อให้มันลดกระแสร้อนๆเนี่ยก็แก้ให้มันถูกที่แล้วก็เหมาะสม นะเช่นเครื่องแบบนักเรียนนะคะ มันก็เราก็ควรคำนึงถึงความเหมาะสมอะนะเพราะว่าก็ยอมรับว่าหลายประเด็นนะคะที่เด็กๆเขาก็เรียกร้องอะนอกจากเรื่อง เสรีภาพในการแต่งตัวนะคะก็จะมีอีกเรื่องนึงก็คือเรื่องของราคาที่มันแพงด้วย ซึ่งอันนี้ดิฉันว่า ก็จำเป็นนะที่ผู้หลักผู้ใหญ่เองนะหรือว่าในระดับนโยบายนะหรือว่าคนที่เกี่ยวข้องนะผู้บริหารทั้งหลายก็ต้องมองด้วยแหละนะว่า ในยุคนี้เนี่ยเครื่องแบบนักเรียนเนี่ยมันมีความหลากหลายกว่ายุคสมัยก่อนนะ นอกจากจะหลากหลายแล้วเนี่ยมันก็ยังมี <laughs> เขาเรียกว่าอะไรอะในแต่ละโรงเรียนเนี่ย นะมันก็มีเครื่องแบบที่มันมันเยอะอะนะมีหลายเครื่องแบบอะนะแล้วก็ในหลายเครื่องแบบมันก็ราคามันก็ไม่ถูกอะนะ มันราคาสูงด้วยแหละนะนอกจากจะราคาสูงแล้วเนี่ยบางทีในระบบของโรงเรียนเนี่ยมันก็มีร้านค้าที่มาผูกขาดเรื่องชุดเครื่องแบบในโรงเรียนอีก นะมันก็ทำให้ราคาสูงไปด้วย นะเพราะฉะนั้นมันมีองค์ประกอบหลายอย่างด้วยเหมือนกันนะที่จำเป็นที่ฝ่ายบริหารต้องเข้าไปมองนะแล้วต้องคำนึงถึงความเหมาะสมของเครื่องแบบด้วยอะนะคะแหละเราแน่นอนถ้าเราต้องการจะมียูนิฟอร์มมันก็ต้องเป็นยูนิฟอร์มเอาเท่าที่จำเป็นน่ะ นะเท่าที่จำเป็นคือบางวันก็สลับกันไง ใส่ ชุดเครื่องแบบบ้างนะมีไพรเวทบ้าง นะยุคสมัย ดิฉันเท่าที่จำได้หรือแม้กระทั่งยุคของลูกในปัจจุบันเนี้ย นะก็มีทั้งชุดนักเรียนนะชุดพละเนาะ บางวันก็ใส่ชุดพละไงบางวันก็ชุดนักเรียนบางวันก็มีชุดลูกเสืออะไรเงี้ยมันก็จะมีลูกเสือยุวกาชาดอะไรก็ว่ากันไปนะคะ ทีนี้ ก็ดูให้มันเหมาะสมแล้วกันนะดิฉันว่ามันสามารถปรับเปลี่ยนได้เอาเท่าที่จำเป็นนะแล้วก็ไม่เป็นภาระจนเกินไป นะคะแล้วสลับมาเป็นใส่ไพรเวทบ้าง นะดิฉันยังชอบใจสมัยที่ลูกเล็กๆนะคะแล้วก็เรียนอยู่โรงเรียนสมัยตอนอนุบาลนะคะขออนุญาตที่เอ่ยนามโรงเรียนสาธิต อนุบาลละออทิศเนี่ย นะคะตอนนั้นก็ไปโรงเรียนเนี่ยดิฉันก็ชอบใจนะคะ <laughs> ใส่มีบางวันก็ชุดพละนะชุดนักเรียนมีบ้างเครื่องแบบนะแล้วก็มีชุดไพรเวทนะคือชุดไพรเวทนี่คือใส่ชุดอะไรไปก็ได้ นะเพียงแต่ว่าก็คำนึงถึงความเหมาะสมนะคะแล้วก็คำนึงถึงความปลอดภัยอะไรเงี้ย นะคะให้ดูให้ถูกกาลเทศะ นะคะเพราะฉะนั้นก็ทำให้เราซื้อชุดนักเรียนเนี่ย เท่าที่ดิฉันจำได้ <laughs> ซื้อชุดเดียวมีชุดนักเรียนชุดเดียว นะใส่ไปวันเดียว นะแต่ว่าถ้าใส่ทั้งห้าวันเนี่ย เด็กนักเรียนคนนึงเนี่ยมีชุดนักเรียนได้ ต้อง สองสาม ชุดอะนะสมัยที่เราเป็นเด็กนะเมื่อก่อนเนี่ย ถ้ามีลูกมากหน่อยนะมากกว่าคนนึงอ่ะมีสองคนสามคนเพศเดียวกันเนี่ยดิฉันเนี่ยเป็นลูกสาวคนที่สองเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็จะมีชุดนักเรียนเก่าของพี่แต่ใหม่ของน้อง <laughs> ยังใส่กันได้อะ แล้วก็ไม่ได้รังเกียจใดๆนะคะเพียงแต่ว่า มันมีวิธีการอยู่ด้วยกันแบบ คำนึงถึงการประหยัดด้วยแล้วก็ความเหมาะสมด้วยเอาพอดีพอดีอ่ะ นะอะไรที่มันพอดีพอดีนะคะแล้วมันก็จะไม่เกิดความเดือดร้อนเนี่ยมันก็จะไปกันได้ นะหรือแม้กระทั่งเรื่องการแต่งตัวที่บางที บางคนอาจจะแบบเป็นกังวลไง ใส่ชุดไปเวทไปแล้วแบบ โอ้โห เดี๋ยวนี้เด็กๆก็ชอบแบบคำนึงถึงเรื่องแฟชั่น บางทีมันเกินความจำเป็นนะคะ ก็จะเป็นกังวลเรื่องนี้ แล้วเดี๋ยวเกิดมันจะเกิดความเหลื่อมล้ำนะคะ แล้วค่านิยมการแต่งตัวที่มันตามกระแสอีกนะ จริงค่ะว่าเราปฏิเสธเรื่องนี้ไปไม่ได้นะคะ เพราะว่าขนาดโรงเรียนปกติที่ใส่เครื่องแบบนักเรียนบางทีก็มีอุปกรณ์ประเภทนาฬิกามือถืออะไรที่มาประชันกันอยู่แล้วอะ คนเป็นพ่อแม่ผู้ปกครองดิฉันเชื่อว่า รู้ซึ้งกันเป็นอย่างดีนะว่าลูกมักจะมาบอกว่าคนนั้นมีเพื่อนมีเขาอยากมีบ้างอะไรเนี่ย นะคะดิฉันว่า บางทีเรามองมุมนี้เนี่ยเราก็ต้องพยายามปรับด้วยอะ ปรับจูนด้วยนะผู้ใหญ่อย่างพวกเราเนาะผ่านการ ผ่านสิ่งเหล่านี้มาแล้วอะผ่านเรื่อง ความเคร่งครัดในระเบียบวินัยแบบเข้มๆนะคะ เราก็ไม่ค่อยชอบใช่ไหมเราก็ไม่ค่อยต้องการดิฉันว่าถ้าเราจำสิ่งต่างๆเหล่านั้นได้เนี่ยบางทีเราเราต้องปรับค่ะ ดิฉันคิดว่า คือแน่นอนแหละชุดนักเรียนเนี่ยมัน คือความภูมิใจในสถาบันการศึกษาเนี่ยดิฉันเป็นนะคะบางทีใส่ชุดนักเรียนมันก็มีความพลาวอยู่นะ เวลาเราใส่ชุดนักเรียนเราก็มีความรู้สึก มันมีความภาคภูมิใจหรือว่าเราจะทำอะไรทีเนี่ยเราก็กลัวเสื่อมเสียชื่อเสียงของโรงเรียนเราก็จะมีความระมัดระวังตัวอยู่เสมอนะคะจะมีจะทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราก็ ไม่อยากจะทำให้โรงเรียนเดือดร้อน นะคะคือมันมาถึงจุดนี้เนี่ยดิฉันไม่อยากให้มาถกเรื่องข้อดีข้อเสียบนความเห็นที่เลือกที่จะเชื่อกันน่ะ <laughs> ตอนเนี้ย นะคนที่เลือกจะเชื่อก็เชื่อละเชื่อบนข้อเสียอย่างเดียวบางคนก็เชื่อบนข้อดีอย่างเดียวอะไรนะคะ แต่จริงๆแล้วถ้าเรามองข้อด้อยเราก็จะเห็นแต่ข้อด้อยอ่ะถ้าเรามองข้อดีเราก็จะเห็นข้อดี นะคะแล้วทำไมเราไม่มองมันทั้งสองด้านน่ะนะว่าบางทีก็เครื่องแบบเนี่ยมันก็มีความจำเป็นในบางประการ นะคะ แต่ว่าบางทีเราก็ต้องปรับจูนให้เข้ากับยุคสมัยด้วยเหมือนกันคือมันไม่จำเป็นที่จะต้องแต่งเครื่องแบบทุกวันไหม สัปดาห์หนึ่งไปรเวทสักวันเนาะ นะหลายๆโรงเรียนก็ทำกันอยู่บ้างแล้วนะคะ นะหรือจะให้แต่งไปรเวท สักเดือนหนึ่งเลยอะไรเงี้ยลองไหม นะคะแล้วก็เอามาเป็นโปรเจกต์ในการเรียนน่ะนะจะเป็นโปรเจกต์ approach ก็ได้นะแล้วก็มาคุยกัน นะมาเป็นหน่วยการเรียนรู้ว่าหลังจากที่เราใส่ชุดไปรเวทกันมาสักเดือนหนึ่งแล้ว ไหน เรามาคุยกัน นะมาปรึกษาหารือแล้วก็ให้เด็กแสดงความคิดเห็นกันถึงข้อดีข้อเสียระหว่างชุดนักเรียนกับชุดไปรเวท นะก็เป็นการศึกษาในรูปแบบหนึ่งนะที่มีการถกนะคะแล้วก็พูดคุยกันนะคะนำมาเป็นการเรียนรู้เลยนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วมันมีวิธีคิดอีกมากมายนะคะที่ยืดหยุ่นได้ นะเพื่อให้เกิดความพอใจนะคะแล้วก็เกิดการเรียนรู้แก่ตัวนักเรียนเองด้วยนะคะบางทีเราอาจจะได้แนวทางที่เหมาะสมในอนาคตนะคะแล้วก็ จริงๆแล้วมันก็เป็นการเฉพาะของแต่ละโรงเรียนนะคะแล้วก็แต่ละชั้นเรียนด้วย นะจริงๆแล้วดิฉันอยากจะเน้นว่าเครื่องแต่งกายเรื่องหนึ่งแต่ว่าสิ่งที่ดิฉันอยากจะส่งเสียงดังๆ เพิ่มเติมนะคะก็คือเรื่องแนวทางหรือว่านโยบายการเรียนการสอนที่มีคุณภาพนะคะจะก็ จะทำยังไงนะคะที่จะสามารถทำให้เด็กค้นพบว่าตัวเองอยากเรียนอะไร เรียนอะไรได้ดีถนัดอะไรอยากทำอะไร นะคะอันนี้ดิฉันคิดว่าเป้าหมายอยากให้เป็นอย่างนั้นมากกว่า นะคะ อ่ะก็พอให้เห็น ภาพ นะว่า แล้วมันเป็นยังไงนะเครื่องแบบนักเรียนมันมีความจำเป็นหรือเปล่าเนี่ยดิฉัน คิดว่า คุณผู้ฟังก็มีคำตอบอยู่ในใจแล้วแหละนะแต่ว่าในคำตอบอยู่ในใจนั้นเนี่ยต้องรับฟังความคิดเห็นของลูก นะแล้วลองมาประมวลแล้วพูดคุยอ่ะดิฉันว่าหยิบมาแล้วก็มาชวนลูกพูดคุยกันแล้วก็ร่วมกันหาทางออกเอาพอดีพอดีอ่ะ นะคะหรือแม้กระทั่งในโรงเรียนเราก็ส่งเสียงนะคะบอกกับโรงเรียน นะถ้ามันสามารถที่จะพบกันครึ่งทาง นะคะแล้วก็ไปกันได้ <laughs> มันจะลดกระแสร้อนๆนี่ไปได้นะคะแล้วก็คำนึง ถึงความเหมาะสมถูกกาลเทศะนะแล้วก็ เป้าหมายในชีวิตจริงๆแล้วเราต้องการอะไรดิฉันว่ามันต้องตอบโจทย์ตรงนี้ให้ได้ค่ะ นะคะเอาละค่ะหมดเวลาแล้วนะคะสำหรับรายการ Mom Gen ทู วันนี้ดิฉันสมมนสิทธิสมานลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ